บุรีรัมย์ยูไนเต็ดซูเปอร์ GT 2014 สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการมอเตอร์สปอร์ตของโลก ที่ได้เห็นการแข่งขันที่ดีที่สุดรายการหนึ่งของโลก ในสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตสนามที่มีเอกลักษณ์และทันสมัยที่สุดของโลกบนผืนแผ่นดินไทย และได้เห็นความตื่นตัวความนิยมกีฬามอเตอร์สปอร์ตของคนไทยที่มีมากขึ้นเป็นอันดับต้นๆของเอเชียและของโลก ผู้ชมมากกว่า 130,000 คน ถือสถิติผู้ชมสูงสุดของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบระดับโลกรายการนี้ ความแรงและความเร็วของสุดยอดรถยนต์ชั้นนำของโลกกำลังจะกลับมาประชันกันอีกครั้งบนสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต 19 ถึง 21 มิถุนายนนี้ บุรีรัมย์ ซูเปอร์จีที เรซ 2015
เราต้องการประกาศให้คนทั้งโลกได้รู้ว่าในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตเนี่ย ประเทศไทยของเรามี สนามแข่งขันซึ่งได้รับการรับรองจาก FIA เป็นสนามเกรด 1 เป็น FIM เกรด A เป็นสนามที่ดีที่สุด 1 ใน 26 สนามของโลก ผมตั้งใจที่ อยากจะเห็นว่าในรุ่น GT 300 เนี่ย ที่เรามีคนไทยได้ wild card แล้วก็มีเด็กไทยเราอย่างโชกุนขี่อยู่ในรุ่นขับอยู่ในรุ่น 300 เนี่ย ปีนี้สำหรับผมคือผมอยากเห็นคนไทยยืนบนโพเดียมสำหรับ Super GT 300 เพื่อประกาศให้รู้ว่าวันนี้คนไทยไม่ใช่แค่มีสตังค์สร้างสนาม คนไทยไม่ใช่มีสตังค์แค่เซ็นสัญญาเพื่อให้จัดรายการระดับ World Series แต่เราทำทุกอย่างเพราะว่าเรามี เด็กไทยเรามีคนไทยที่สามารถที่จะแข่งขันกับนักแข่งทั่วโลกได้
ที่มากไปกว่านี้นะครับต้องเรียกว่าอยากจะให้พวกเราทุกคนช่วยกันนะครับคือวันแข่งเนี่ย นักแข่งทุกคนนะครับเชื่อว่าเสียงเชียร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ในวันที่เราแข่ง World Superbike เนี่ยฟิล์มบอกผมบอกกับพวกเรานะครับว่าถึงแม้เนี่ยเขาจะใส่หมวกกันน็อก เขาจะขับขี่ด้วยความเร็ว 200 กว่าเนี่ยทุกครั้งที่เขาผ่านหน้า grandstand ทุกที่เขาจะได้ยินเสียงคนไทย เชียร์เขาตลอดนะครับตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นจุดแข็งและเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจให้นักแข่งไทยทุกคนเพื่อสู้กับนักแข่งระดับโลกอย่าง Super GT ได้
スーパー GT のラウンド7戦を初開催いたしました。大変良い環境の下でレース運営が可能となり、たくさんのお客さんにご来場願いました。
การเกิดขึ้นของช้าง International Circuit บุรีรัมย์เนี่ย จะสามารถทำให้เด็กไทยเนี่ยขึ้นมายืนในตำแหน่งเจ้าเอเชียในตำแหน่ง Top five ของโลกในอนาคตในวงการมอเตอร์สปอร์ตได้ เพราะว่าถ้าเดี่ยวๆเนี่ยโอ้ประเทศไทยไม่เป็นคนไทยไม่เป็นรองใครในโลกนี้ อันนี้คือความมั่นใจของผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็คิดว่านี่คือเรื่องที่พวกเราจะต้องร่วมกันเพื่อสร้าง คนไทยแล้วก็สร้างชื่อเสียงของประเทศไทยครับ
ในฐานะที่เป็นนักขับนะครับ แล้วก็เป็นทีมงาน writer วัฒนามอเตอร์สปอร์ตก็ กดดันนิดหน่อยครับ แต่ก็จะประกาศตามที่พี่เนวินว่าคนไทยสามารถทำได้
ครับ
คาดหวังอย่างไรบ้างครับปีนี้
ครับก็คาดหวังว่าจะได้ผลงานดีกว่าปีที่แล้วนะครับ โดยปีนี้เราแข่ง ทีมเดิมนะครับ ชื่อทีม a n a Racing แข่งในรุ่น GT 300 นะครับ แล้วก็แต่ว่า มาด้วยรถคันใหม่นะครับปีนี้เปลี่ยนเป็น
อ่าฮะ
Mercedes-Benz นะครับ SLS ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมี โอกาสที่ดีกว่า และเหมาะสมกับสนามบุรีรัมย์มากกว่า เรียกว่า เตรียมพร้อมก็ปีที่แล้วก็เป็นปีแรกถูกไหมครับ ก็ สนามเมืองไทยก็เป็นสนามที่ร้อนกว่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็นสนามใหม่ รับรองว่าเราก็ยังไม่เคยชินสนามนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็มีโอกาส ได้ศึกษาสนามมากขึ้น ศึกษา รายการแข่งที่มีในสนามบุรีรัมย์เนี่ยเกือบทุกอาทิตย์นะครับ ว่าสนามเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เตรียมแผนเตรียมพร้อมที่จะมาแข่งสนามในสนามนี้ครับ
GT 300เนี่ย ผมก็ตั้งใจจริงๆที่อยากจะเห็น นักแข่งไทย2คนที่อยู่ข้างผมเนี่ย ขึ้นไปยืนอยู่บนโพเดียมในรุ่น GT 300 เพื่อ ประกาศให้คนทั้งโลกได้รู้ว่านักแข่งไทยเนี่ย นะครับก็ไม่แพ้ คนชาติใดในโลกถ้ามีโอกาส เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เองเนี่ยทางช้าง International Circuit บุรีรัมย์ ก็พร้อมที่จะจัดเวลา สำหรับการฝึกซ้อมของนักแข่งไทยทั้ง สองคนนะครับ เพื่อ ให้คนไทยเนี่ย ได้มีโอกาสมากเหมือนคนอื่นครับ